It's black and white.
สวัสดีคนดูทุกๆคนด้วยนะครับ ผมอยู่ในช่อง MaKvit เช่นเคยครับ อยู่ในเกม Call of Duty Black Ops Cold War นั่นเองนะครับผม ซึ่งวันนี้เราไม่ได้เล่นมาใน multiplayer เนาะวันนี้เราจะมาเล่นโหมด Zombie นะฮะ ซึ่งเราก็รู้ดีแหละว่าโหมด Zombie เนี่ยเราต้องทำ quest แล้วก็ออกใช่ไหมนั่นคือนั่งฮอออกจากแผนที่ถึงจะจบ 1 เกมถูกไหมครับ ซึ่งวันนี้มันมี Easter Egg นั่นเอง ซึ่งเราก็อาจจะไปดูของเว็บต่างประเทศเนาะวันนี้เรามาทำในฉบับของภาษาไทยกันบ้าง มันออกได้ 2 วิธีนะคือขึ้นฮอแบบธรรมดาคือ wave 10 15 20 25 แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือออกแบบ Easter Egg คือทำเนื้อเรื่องนั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปดูกันในเกมนะครับว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงนะฮะทุกคนสังเกตไหมครับว่าไฟอัปเกรดมันมีให้เลือกทั้งหมด 5 อันเนาะแล้วแต่คนชอบเลย ซึ่งอันนี้มันจะทำให้ Zombie แข็งนะฮะแล้วก็ slow นั่นเอง ซึ่งต่อมาคือ Energy Mine นะฮะ ซึ่งมันจะทำให้ Zombie ช็อตแล้วก็ Healing นะฮะ มันจะทำให้คนที่ล้มเนี่ยลุกขึ้นมา แล้วก็อันนี้จะทำให้เราแบบหายตัวในช่วงขณะสามารถหนี Zombie ได้เนาะแบบจนมุมแล้วก็ Ring of Fire tier 3นะฮะ มันจะทำให้เรามี damage ในการยิง Zombie เพิ่มขึ้น 15 วินั่นเอง ซึ่งต่อมาการสร้างห้องนะครับ ซึ่งปกติคนก็จะเล่นแบบ Public เนาะก็คือไปจอยคนอื่นเขาได้ ซึ่งเราจะเล่นแบบตัวเราจะสร้างอย่างนี้นะครับ คือเข้าไปที่ private ก็ดูโหมดมันจะมี 2 โหมดใช่ไหมครับ มีแบบสร้าง 1-4 คนแล้วก็มีโซโล่ซึ่งผมจะเลือกเป็นโซโล่เนาะคนอื่นจะได้จอยเข้ามาไม่ได้ นั่นเองนะครับผมไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมดีกว่า ใครที่ชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆช่อง MaKvit ไปเราไปชมกันในเกมเลยดีกว่า
พอเริ่มเกมมานะครับ เราก็เก็บตังค์ยิง Zombie ไปเรื่อยๆนะครับจนประมาณ wave 4 wave 5เนาะ ซึ่งเราจะเปิดไปทางประตูทางซ้ายแทน เพราะว่ามันเอาไว้ทำเนื้อเรื่องในการเปิดประตูเอาปืน DIE นะฮะซึ่งเนี่ยต่อมาเราก็ได้เนี่ยเปิดประตูอย่างข้างบนใช่ปะยิง Zombie เก็บตังค์ไปเรื่อยๆ พอเราเก็บตังค์ได้จำนวนหนึ่งเนี่ยเราก็จะวิ่งไปยันประตูข้างล่างนั่นเองนะฮะซึ่งมันจะเป็นถ้ำเนาะเราเปิดถ้ำได้แล้วนะฮะเราก็วิ่งลงไปข้างล่างเลย ซึ่งเนี่ยประตูเนี้ยมันจะเปิดเองโดยอัตโนมัติเนาะเป็น quest พอด็อกเตอร์พูดใช่ไหมให้เราดูประตูทางซ้ายมือนะฮะซึ่งประตูทางซ้ายเนี่ยคือทางไปห้องศูนย์ควบคุมใหญ่นั่นเอง ซึ่งจะมีประตูนี้1บานแล้วก็ประตูนี้อีก1บานนะฮะซึ่งพอถึง2ประตูนี้ปุ๊บเราจะเห็นศูนย์ควบคุมใช่ปะเราต้องไปเปิดสวิตช์ที่ห้องควบคุมด้านบน ซึ่งมันต้องใช้เงินประมาณ 2,000 Z นะครับในการเปิดนี่เราก็ต้องมายิง Zombie เก็บเงิน เพื่อเอาไปเปิดประตูข้างในอีกบานหนึ่งนั่นเองนะฮะ
นะครับเราก็ต้องกดสวิตช์ไฟเพื่อเปิดให้Pack-a-Punch ทำงานนะครับ ซึ่งพอเราเปิดสวิตช์ปุ๊บมันจะเด้ง 2 ปุ่มให้เราไปกดนะครับ ปุ่มซ้ายและปุ่มขวานั่นเองนะครับ เพื่อให้Pack-a-Punch สีแดงเปลี่ยนเป็นสีม่วงเนาะ พอเรากดทั้ง 2 ปุ่มเรียบร้อยนะครับผมพอมันเปลี่ยนเป็นสีม่วงเราก็ต้องรอระยะเวลาหนึ่งนะครับ มันจะยิงแสงสีม่วงลงมาเป็นประตูมิตินั่นเอง เราก็ต้องเข้าไปเพื่อไปเอาชิ้นส่วน Pack-a-Punch อีกมิติหนึ่งมาประกอบนั่นเองนะครับผม ซึ่งเราก็ดูวิธีตามนี้ได้เลยนะฮะ พี่น้ำว่าไง พี่น้ำว่าไง ตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นได้ว่าข้างหน้าเนี่ยผมได้ยิงเปิดกล่องเพื่อเอาฟิลนะครับซึ่งมันเป็น ชิ้นส่วนของ Easter Egg หนึ่งอย่างนั่นเองนะครับซึ่งต่อมาเนี่ยพอเราเข้าไปมิติข้างล่างมันก็คือชิ้นส่วน Pack-a-Punch นั่นเองเนาะพอเราได้ชิ้นส่วน Pack-a-Punch เราก็เอาไปประกอบที่ตรงกลางนั่นเองนะครับเพื่อให้ Pack-a-Punch ทำงานนั่นเองนะครับ Pack-a-Punch คืออะไร Pack-a-Punch คืออุปกรณ์ที่เอาไว้อัปเกรดปืนนะครับทำให้ยิง Zombie แรงขึ้นนั่นเองนะ ซึ่งต่อมานะครับผมพอเรากลับมาโลกเดิมเนาะก็จะทำ Easter Egg หนึ่งนั่นเองนะฮะคือ Zombie dance เนาะหรือ Zombie เต้นนั่นเองซึ่งมันจะอยู่ใต้เครื่อง1อันนะฮะแล้วก็หลังเครื่องอันนี้อีก1อันเนาะมันจะเป็นจุด ดวงไฟนั่นเองนะฮะ พอเราได้2จุดปุ๊บเราขึ้นแหงนขึ้นไปบนเพดานฮะจะมีอีกจุดหนึ่ง3จุดเนาะลงมาอีกมันจะมีเครื่องด้านหลังเนาะอีกอันหนึ่ง เป็น4จุดแล้วมันจะเหลือจุดสุดท้ายนะครับซึ่งจะอยู่หลังกำแพงที่ Zombie ออกมานั่นเองนะ นี่อยู่ตรงนี้นั่นเองพอเรายิงครบใช่ไหมฮะมันก็จะทะลุไปอีกมิติหนึ่งเนาะเพื่อไปอยู่ดง Zombie นั่นเอง เห็นปะ สังเกตนะฮะว่า Zombie จะไม่ทำร้ายเราเนาะมันก็จะเต้นอย่างเดียวมันเป็นเหมือนแบบ Easter egg เล็กๆน่ารักน่ารักของ Zombie นั่นเอง พอใกล้จบ Easter egg นี้นะฮะมันก็จะส่งเรากลับไปยัน โลกปัจจุบันนั่นเองเนาะซึ่งเราก็จะได้หีบหนึ่งมาซึ่งเป็นหีบที่เอาไว้ drop ของ ของเรานั่นเองนะฮะนี่ มันจะเป็นหีบสีทองเนาะพอเราเปิดใช่ไหมมันก็จะมีพวกอะไรพวกอะไรอย่างเงี้ยที่เอาไว้อัปเกรดต่างๆ drop ออกมาซึ่งโชคดีมากฮะได้ปืนทองนั่นเอง ซึ่งเป็นปืนที่แบบปืนอวกาศเนาะโคตรแรงเลยบอกเลย แล้วก็มีพวก เครื่องดื่มเนาะเพื่อมันเป็น perk นั่นเองฮะซึ่งเนี่ยต่อมาผมก็จะล่อ Zombie หมาเนาะมาอยู่ตรงนี้เพื่อเก็บแก๊สนะฮะแก๊สพิษของ Zombie หมาเพื่อเอาไปใช้ในทางเปิดกระสุนพิษของ DIE นั่นเองนะครับซึ่งพอเราเก็บได้สักตัว2ตัวเนี่ยเรายิงได้เลยฮะซึ่งพอเรายิงเสร็จนะครับเราก็จะมาตรงหน้าเครื่องยนต์นี่ฮะแล้วก็วิ่งไปเก็บชิ้นส่วนอุปกรณ์ที่จะประกอบเครื่องสแกนอุโมงค์มิตินั่นเองนะฮะซึ่งมันจะมีทั้งหมด3ชิ้นเนาะชิ้นแรกจะอยู่ตรงนี้ฮะ ใกล้ๆจุดวาร์ปเลย ซึ่งต่อมาครับจุดที่2มันจะอยู่ใต้บันไดฮะ จุดแรกที่เราเกิดนั่นเองครับต่อไปครับต่อไปจะอยู่ตรงลานเครื่องบินเนาะอยู่ตรงปีกเลยซากปรักหักพังเลยนี่พอเราเก็บครบใช่ไหมฮะมันก็จะส่งเรากลับไปยันมิติเดิมเนาะเพื่อไปประกอบชิ้นส่วนของเครื่องสแกนหาสัญญาณนั่นเองนะฮะ ซึ่งพอกลับมามิติเดิมนะฮะผมก็ยังไม่ไปประกอบชิ้นส่วนเนาะผมล่อ Zombie บอสเนี่ยให้ยิงต้นไม้นะฮะเพื่อเอาไปทำเป็นสารสกัดในการเปิดกล่องกระสุนน้ำแข็งของ DIE นั่นเองนะฮะยิงต้นไม้เสร็จนะฮะเราก็สามารถฆ่าบอสได้เลยเนาะเพื่อเอาการ์ดจากที่ drop จากบอสนะฮะไปเปิดห้อง DIE นั่นเองนะครับก่อนที่จะเปิดเราต้องไปแปลงบัตรก่อนที่ห้องใต้ดินนั่นเองนี่บัตรจะเป็นสีทองอย่างนี้ฮะพอเราเก็บมาปุ๊บให้เราวิ่งเข้าไปที่ห้องไอ้นี่เลยฮะใต้ดินที่เป็นรูปนิวเคลียร์นั่นเอง ผมก็ได้ทำการประกอบชิ้นส่วนทั้ง 3 ชิ้นเนาะให้เป็นตัวสแกนหาสัญญาณจุดวาร์ปนั่นเองเนาะซึ่งพอสแกนปุ๊บมันก็จะบอกเลยว่าให้ทำอะไรต่อ ซึ่งต่อไปเนี่ยผมก็จะวิ่งไปที่ห้องอีกห้องหนึ่งคือห้องนิวเคลียร์จากบอสนะฮะเอาไปแลกเป็นคีย์การ์ดใบหนึ่งนั่นเองเนาะซึ่งจะเป็นเครื่องอย่างนี้เนาะพอเรากดสี่เหลี่ยมปุ๊บเอาการ์ดเข้าไปแลกมันจะ drop การ์ดออกมา พอเรา drop ออกมาเสร็จให้เราไปที่ลานเครื่องบินเพื่อไปทำการดูด Zombie นั่นเองนะแต่ก่อนหน้านั้นเราต้องมามิตินี้ก่อนเนาะหารหัสในการเปิดระบบในคอมพิวเตอร์เครื่องนี้เนาะให้เรามารอตรงนี้ได้เลยฮะพอเรารอเสร็จเราจะเห็นเนาะหนังสือให้เราวิ่งลงไปข้างล่างครับเพื่อไปหาด็อกเตอร์ที่ตายไปแล้วนั่นเองต้องทำการส่งมอบหนังสือที่เราเก็บมาตอนแรกด้วยนะฮะให้กับด็อกเตอร์เพื่อเขาจะได้อ่านรหัสให้เราฟังด้วยเนาะซึ่งทั้งหมดมันจะมีทั้งหมด3จุดที่เราต้องไปหาด็อกเตอร์คือจุดแรกคือจุดนี้นะฮะใต้คอมและจุดที่2คือห้องที่เป็นห้องรางวัลนะฮะมันจะให้เราคุยจุดหนึ่งนี่คือจุดที่2ต่อไปนะฮะจุดที่3มันจะอยู่ห้องที่เราประกอบเครื่องสัญญาณนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยพอถึงจุดที่3ครับเราก็โดดลงไปเลยฮะนี่เราก็จะเห็นด็อกเตอร์เนาะเราก็ให้สมุดเขาเหมือนเดิมนะฮะด็อกเตอร์ก็จะคุยกับเราเหมือนเดิมเลยก็คือเหมือนแบบเป็นเนื้อเรื่องว่าเขาต้องให้รหัสเราเนาะซึ่งเราก็ต้องรอเขาคุยจนเสร็จนะฮะแล้วเขาก็จะส่งเรากลับไปยังมิติเดิมเพื่อไปใส่รหัสที่คอมนั่นเองนะครับผมซึ่งพอเราใส่รหัสเสร็จนะครับต่อไปเราก็ต้องไปทำปืน DIE นั่นเองนะฮะก็ต้องรวม Zombie ให้เยอะมากๆเลยฮะเพื่อให้เครื่องมันดูด Zombie ไปเป็นพลังงานในการดันประตูออกนั่นเองนะครับผมซึ่ง DIE Shockwave มันก็จะใช้พลังงานเยอะนะในการผลักแต่ละทีนี่เราก็ให้มันดูดไปเลยครับเราก็วิ่งล่ออย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยเพื่อดึงเวลาเนาะเพราะว่าที่จะเปิดประตูห้องนี้ได้นะมันต้องให้ไอ้ DIE Shockwave เนี่ยผลักประตูดันออกมาครับพอเนี่ยมันเต็มปุ๊บใช่ไหมเราฆ่า Zombie เคลียร์ Zombie ได้เลยฮะเพื่อทำให้เราเนี่ยดันประตูได้ง่ายขึ้นเห็นปะแล้วเราก็สามารถเก็บปืนไปใช้ได้เลยฮะนี่เรียบร้อยฮะซึ่งต่อไปก็คือการทำกระสุนของ DIE Shockwave นั่นเองนะครับซึ่งพอได้ปืนมาครับให้เราวิ่งขึ้นไปนะสังเกตเนี่ยกล่องตรงนี้นะครับให้เรายิงเลยแล้วรอกล่องตกลงมานะพอกล่องตกลงมาปุ๊บให้เราไปที่ถังแก๊สชั้น2นะเพื่อไปใส่แก๊สพิษของหมา Zombie นั่นเองนะพอเราเก็บมาปุ๊บให้เราวิ่งไปเก็บของที่ตกด้านล่างนั่นเองคือเป็นแก้วขวดวิทยาศาสตร์นะเพื่อเอาไปใส่สารสกัดที่ต้นไม้ต้นนี้นะฮะนี่เราวางได้เลยแล้วเราก็รอให้มันหยดจนเต็มแก้วนะครับแล้วต่อไปคือเราไปเอา ถังแก๊สนะครับไปใส่แก๊สพิษของหมา Zombie นั่นเองนะครับพอใส่เสร็จปุ๊บให้เราเก็บนะครับวิ่งไปที่ด้านบนนั่นเองตรงลานเครื่องบินเนาะด้านบนนะครับให้เราวิ่งไปดูที่ขวดสารสกัดนะครับว่าเต็มหรือยังหากเต็มแล้วให้เก็บได้เลยฮะแล้วเราก็วิ่งไปที่กล่องกระสุน DIE Shockwave นะครับซึ่งตรงนี้เป็นกระสุนพิษของ DIE Shockwave นั่นเองครับพอเราวางแก๊สพิษได้ปุ๊บเรายิงให้ระเบิดเลยครับมันจะทำให้กิ่งไม้ตรงนั้นละลายแล้วเราสามารถใช้ กระสุนพิษได้เลยนะครับซึ่งเอาไปยิงที่หลอดทดลองของบอสนั่นเองซึ่งจะเป็น Easter egg ต่อไปนะครับทั้งหมด4 Easter egg ที่เราต้องทำนี่พอเรามาถึงปุ๊บเรายิงทางขวานะฮะเป็นขั้วของกระสุนพิษนั่นเองนะฮะซึ่งต่อไปเนี่ยพอเรายิงได้แล้วครับเราเอาขวดน้ำยาเนี่ยมาเผาตรงนี้ได้เลยครับมันจะเป็นหยดน้ำยาที่ต้นไม้สกัดมานะจะเป็นกระสุนน้ำแข็งนั่นเองพอเราได้กระสุนน้ำแข็งมาครับเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วมันจะเปลี่ยนให้อัตโนมัติเลยแล้วก็จะไปยิงที่ขั้วหลอดทดลองเหมือนเดิมนะครับซึ่งจะเป็นขั้วหลอดทดลองน้ำแข็งนั่นเองเนาะ ของหลอดทดลองน้ำแข็งนะจะอยู่ทางซ้ายมือนะครับด้านหลังนั่นเองเนาะพอเรายิงเสร็จปุ๊บลงไปที่ชั้นล่างสุดของ Pack-a-Punch นะครับมันจะมีประตูมิติอยู่ให้เราวิ่งเข้าไปครับเพื่อเอากระสุนสายฟ้านั่นเองนะครับซึ่งกระสุนสายฟ้าเนี่ยเราต้องไปเก็บพลังงานทั้งหมด3จุดนะครับผม ซึ่งจะไปอีกมิติหนึ่งเนาะมิติหนึ่งแล้วนะครับให้มองจุดตามผมเลยนะฮะมันจะพลังงานมันจะอยู่ตรงนี้เนาะพลังงานของสายฟ้าเนาะพอเราดูดเสร็จปุ๊บให้เราวิ่งไปที่ด้านล่างที่เราวาร์ปมานั่นเองครับมันจะมีกล่องพลังงานอยู่ให้เรายิงใส่ไปเลยมันจะเก็บเป็น1ชาร์จนะครับซึ่งจุดที่2เนี่ยมันจะอยู่ตรงหน้าอุโมงค์เลยให้เราดูพลังงานนั้นมาเลยนะฮะ ซึ่งก็ไปใส่ที่กล่องพลังงานด้านล่างเหมือนเดิมนะครับผมนี่พอใส่กล่องพลังงานมันจะขึ้นเป็น2จุดนะครับ2ชาร์จนั่นเองซึ่งจุดที่3จะอยู่ด้านล่างที่ขึ้นฮอเนาะแล้วพอเราเก็บมาปุ๊บเราลงในประตูมิติด้านล่างแล้วก็ลงไปใส่ที่ กล่องเหมือนเดิมครับเป็นชาร์จที่3ปุ๊บเราก็จะได้กระสุนสายฟ้ามาแล้วนะครับเพื่อเอาไปยิงในหลอดทดลองนั่นเองนะครับผม ถึงห้องทดลองครับให้สังเกตขั้วทางขวานะครับเป็นขั้วสายฟ้านั่นเองพอเรายิงเสร็จปุ๊บให้เราไปขึ้นด้านบนเหมือนเดิมนะครับเราจะเข้าประตูมิติเพื่อไปเอากระสุนไฟนั่นเองนะครับซึ่งเราต้องไปทำการผ่ากล่องกระสุนของ ปี Shockwave ที่ห้องนิวเคลียร์นั่นเองนะครับผมด้านล่างถึงห้องนิวเคลียร์ครับให้ลงด้านล่างเลยแล้วเราสังเกตนะครับทางขวามือเนาะมันจะมีที่ผ่ากล่อง weapon นั่นเองนะครับให้เราผ่าพอผ่าเสร็จแล้วนะครับเกมมันก็จะส่งเรากลับไปยังมิติเดิมนั่นเองนะครับเพื่อไปเอากระสุน weapon ของ DIE Shockwave ธาตุไฟนั่นเองเพื่อไปเปิดหลอดทดลองนะครับผมธาตุไฟนะครับจะอยู่หลังรถบรรทุกคันนี้เลยซึ่งเราสามารถกดเปลี่ยนได้เลยฮะโดยอัตโนมัติพอเปลี่ยนกระสุนเสร็จแล้วก็ทำการยิงที่ขั้วของหลอดทดลองด้านล่างนะครับเพื่อทำให้หลอดทดลองนั้นทำงานนะครับนี่ด้านซ้ายเลยพอเรายิงเสร็จใช่ไหมครับเราต้องมองมิติด้านหน้านะครับผมเพื่อเข้าไปเอากุญแจรถถังนะครับเพื่อใช้ในการเปิดรถถังให้ยิงระเบิดออกมานะครับผมเพื่อเอามาใส่เป็นเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรพลังงานให้กับหลอดทดลองนั่นเองพอเราข้ามมิติมานะครับผมเราก็ต้องไปคุยกับเนี่ยจุดนี้เลยจุดที่เราต้องมาใส่นะครับเราก็รอฟังนะครับว่าทหารสองคนเขาบอกอะไรบ้างนะฮะซึ่งหลังจากนี้พอคุยเสร็จปุ๊บมันจะ drop กุญแจลงมานั่นเองนะครับผมตอนนี้เราก็มาฟังกันเลยว่ามันคุยกันบ้าง
No one knows we helped ourselves to whatever this is.
You know perfectly well what it is.
Gold. Enough for both of us to buy a nice dacha in the country.
I do not know why they needed gold for a big fish tank, but at least this is no take out.
That is no aquarium, Kalashnik. You look more like a gas chamber.
Fucking Nazis. Whole place stinks of death and breath. But it will die with rich long after bad smell fades away.
พอทหารคุยเสร็จนะครับมันก็จะดอกกุญแจสีม่วงมานะครับผมให้เราวิ่งไปที่รถถังด้านบนนะครับที่เราเกิดมาตอนแรกเลยพอเราวิ่งขึ้นไปใช่ไหมฮะให้เรากดคุยกับรถถังนะฮะ พอคุยเสร็จใช่ไหมครับมันจะเห็น Zombie ใช่ไหมให้เรายิงทีครับแล้วปาระเบิดเซมเทคไปที่ตรงนั้นนะฮะแล้วรถถังจะทำการยิงเนาะให้เราไปที่ตรงที่รถถังยิงออกไปนะครับซึ่งจะอยู่ตรงลานบินนั่นเองให้เราไปเก็บลูกระเบิดนะครับตรงนี้เพื่อเอาไปใส่ในห้องทดลองนั่นเองเพื่อเป็นพลังงานให้กับหลอดทดลองนะครับผมซึ่งตอนนี้เราก็ต้องมาเคลียร์ Zombie ก่อนเพราะว่า Zombie หมามันวิ่งเร็วมากเลย พอเราเคลียร์ Zombie เสร็จเราก็วิ่งไปใส่ที่ขั้วทดลองได้เลยครับผมพอเราใส่ใช่ไหมครับปุ๊บหลอดทดลองพร้อมทำงานใช่ไหมเราก็ต้องทำการเอาบอสนั่นเองนะฮะมาใส่ทั้งหมด2ตัวนะครับก็คือ2ร่างเนาะเนี่ยเรายิงให้มันแยกร่างใช่ไหมแล้วมันก็จะดูดเข้าหลอดทดลองนะฮะโดยอัตโนมัติเลยแต่เราต้องล่อให้มันเข้าหลอดทดลองนะฮะเนี่ยเห็นปะพอเข้าหลอดทดลองปุ๊บมันจะดูดขึ้นไปเองอัตโนมัติใช่ไหมนี่เราก็ทำการอัพเกาะให้เรียบร้อยเพื่อลุยใน Easter Egg ต่อไปนะครับผมเนี่ยพอเราเข้าไปใช่ไหมให้เรากดไปที่คอมเลยหลอดทดลองก็จะทำการเหมือนฟิวชั่นตัวบอสนะครับให้กลายเป็นพวกเรานั่นเองนะฮะซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นแบบโหมดเนื้อเรื่องและไปเดี๋ยวเราก็จะชมเนื้อเรื่องกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงกันต่อเนาะ รอบนี้เราอะไรนะค่าตัดในคอมไปแล้วไง ก็เลยง่ายหน่อย
Warning. Subject has broken containment.
Well, I suppose we shouldn't be surprised by that catastrophic failure. It was a noble effort, though. This isn't over. Get after him now.
ซึ่งตรงนี้นะครับ เราจะถูกมอบหมายให้ไปทำการเอาเอกสารอีกมิติหนึ่งครับ ซึ่งอุโมงค์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม ซึ่งพอเราเข้าไปใช่ไหมเราต้องเอาเอกสารเนี่ยเอาไปให้บอสเป็นพวกเรานะครับทำการเปิดระบบปิดอุโมงค์มิตินั่นเองนะครับ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยต้องสู้กับ Zombie ตรงเนี้ยเยอะเลย
It is my duty.
One.
My ring.
Big bastard is no more.
But I fear my moment
Everyone's invaded, privacy is naked, man, I really hate it, God, I really hate it. I just wanna make it through all this fake shit, living in the real life,
ไม่ ยาก แล้วแต่คนอะอย่างข้าใช้
ซึ่งพอด็อกเตอร์มันคุยเสร็จใช่ไหมครับเราก็จะกลับอีกมิติโลกเดิมนั่นเอง
เออ แทงเอาด้วย ประเด็น
ซึ่งมันจะทิ้งเอกสารสีทองไว้ ซึ่งพอเรากดใช่ป่ะ มันก็จะว้าไปยังจุดที่ตรงกลาง Pack-a-Punch นั่นเองนะครับ
อะไรนะ
ซึ่งตรงที่บอสเพื่อนเราอยู่นั่นเอง ซึ่งเราก็ทำการส่งจดหมายให้บอสเนาะ
โปรแกรมแฮกเขา
แล้วบอสก็ทำการอ่านจดหมายนั้นนะครับ
แคมเลือด
ซึ่งเป็นเนื้อเรื่องเราก็ไปชมกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงต่อ
แพ็กกับพัน
And these faces are familiar to me.
Thanks, Spasibo.
I knew them once. Years past. They were my семья, my family. I came here to this cursed land to do a job. And maybe they had me. Yet they made me turn on this machine of the vent. It caused horrible things. I caused horrible things.
ซึ่งภารกิจ สุดท้ายนะครับคือเราต้องปกป้องบอสเพื่อนเรานะครับ
I have done.
จาก Zombie ทุกตัวนะครับ เพื่อทำการปิดระบบมิตินั่นเองนะครับผมซึ่งจะมีทั้งหมด 3 จุดนะครับ จุดตรงที่ทำอยู่แล้วก็ด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับผมทั้งหมด 3 จุดหลังจากนี้เราก็มาดูกันนะครับว่าเราจะทำได้หรือเปล่านั่นเองนะครับเราไปชมกันเลยดีกว่า
Slaughter at least five.
Or you can lock her up and give the key. She likes to take it down low, down low. Drop it down to the ground floor, the ground floor. I just wanna go and
Semtex out.
and explore. Baby, I just want more, I want more.
Warning. Magnetic
And I
โอ้โหเฮ้ยล็อก
She doesn't take it slow.
โอ้อย่าตายอย่าตายอย่าตาย
She looking straight from the city. Oh man, she looking so pretty. Goddamn,
Warning. Target stabilizing reactor. Hydro
Semtex out.
Processing. Activating fail-safe shutdown protocol Alpha 1.
Better than you deserve. Slaughtered at least five.
I got you. That is kill.
It is finished. You must go now. And someday you'll meet my Sanya. May I tell him I will see them both again. Go now!
That's all I need to hear. Raptor 1 is inbound. Get the
ซึ่งพอถึงตรงนี้นะครับ เราต้องออกจากพื้นที่ภายใน1 นาทีครึ่งนั่นเองนะครับ ซึ่งฮอจะมารับตรงด้านบนที่เราขึ้นปกติเลยนะฮะ ซึ่งตรงนี้คือเราไม่ต้องทำการยิง Zombie ทั้งนั้น เราวิ่งอย่างเดียวครับ แล้วสายฟ้าที่พุ่งลงมานะจะทำให้เลือดเราลดด้วยเหมือนกันนะครับ พยายามเดินฉีกนะครับ ไม่ให้โดนสายฟ้านั่นเองนะครับ อาจจะทำให้ล้มได้เลยนะฮะ ซึ่งตอนนี้เราก็วิ่งไปยันที่จอดฮออย่างเดียวเลยฮะ ก็เอาละครับ ผมก็จบกันไปแล้วนะครับกับ Easter Egg Zombie นะครับ ผมใครที่ชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่อง Makvit นะครับผม ต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ในสัปดาห์หน้านั่นเองผมขอตัวลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย